พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีตรงหน้าไป
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อีกทั้งเป็นร่มเงาบังแสงแดด ทำให้เกิดความร่มรื่น
และ แม่บ้านทุกคนนะครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็น 165 กิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ในครั้งนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ว่างเปล่าภายในหน่วย ผมมีความมั่นใจว่าทุกต้นกล้าทุกต้นจะมีความเจริญงอกงามและแข็งแรง เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน และขอให้ช่วยกันดูแลและรักษาต้นไม้
ตรงหน้าไป ยกอก อึ๊บ
ที่หลุมที่เตรียมไว้ให้นะครับเดี๋ยวใครอยากได้ภาพ ได้ภาพถ่ายคู่เรื่องอะไรก็เดี๋ยวเราช่างภาพสักครู่นะครับตอนที่ เพิ่มได้อีกนะครับรับเพิ่มได้อีกเพราะหลุมเราขุดไว้เหลือเฟือนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ปลูกตรงนี้ดูแลให้หน่อยนะครับ
ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำหรับการปลูกต้นไม้ ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ก็เพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่ว่างเปล่าของหน่วย ให้เกิดประโยชน์เป็นการปลูกต้นไม้ มีค่า ทั้งต้นประดู่ต้นพยุง โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน่วย แล้วก็เป็นไม้ยืนต้นที่จะต้อง อยู่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ร่มเงาแก่หน่วย ก็มีกำลังพลแล้วก็ในส่วนของแม่บ้านแล้วก็บุตรหลาน ซึ่งจะเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับ เยาวชนที่ให้รู้จักรักษาธรรมชาติ แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับ ก็กิจกรรมครั้งนี้ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับหน่วย แล้วก็ กับของกำลังพลต่อไปครับ